องค่ะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะ ติดตามได้กับคุณชิปค่ะ แต่วันนี้ฉันลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Asia Connect เพื่อคนไทยเข้าใจเอเชีย
สวัสดีครับ คนที่เคยเดินทางไปนครย่างกุ้งของเมียนมาในช่วงปี2 ปีมานี้ ต่างบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าจราจรติดขัดอย่างเหลือเชื่อ จะไปไหนมาไหนต้องเผื่อเวลาไว้พอสมควร รัฐบาลเมียนมาก็เล็งเห็นปัญหานี้จึงได้สร้างสะพานลอยและทางต่างระดับ และบางส่วนก็เริ่มเปิดใช้งานแล้วครับ นครย่างกุ้ง ได้เซ็นสัญญากับบริษัทก่อสร้างในการก่อสร้างทางยกระดับเส้นที่ 3 ขึ้นที่แยกบุเรงนอง ซึ่งรถหนาแน่นที่สุด ทางยกระดับเส้นแรกมีการเปิดใช้เมื่อเดือนตุลาคม ปีพ.ศ. 2555 ส่วนทางยกระดับเส้นที่ 2 เปิดใช้เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา เชื่อว่าเส้นทางยกระดับเหล่านี้จะช่วยลดปริมาณความหนาแน่นบนท้องถนนได้ หัวหน้าวิศวกรบอกว่า 10 ปีที่ผ่านมา รัฐบาลชุดนี้ได้สร้างทางยกระดับทั้งหมด 3 ทางในนครย่างกุ้ง และมีแผนที่จะสร้างทางด่วนยกระดับ รวมไปถึงการปรับปรุงการให้บริการบนท้องถนนให้ทันสมัยยิ่งขึ้น เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาจราจรติดขัด การเปิดใช้เส้นทางยกระดับเหล่านี้ได้สร้างความพอใจให้กับผู้ใช้รถ เพื่อให้สามารถเดินทางได้เร็วขึ้น และใช้เวลาน้อยลง หลายคนออกมาชื่นชมรัฐบาลที่ช่วยเข้ามาคลี่คลายปัญหาจราจร และหวังว่าเส้นทางยกระดับจะเพิ่มขึ้นอีกต่อไป ขณะที่คนไทยกำลังลุ้นกันว่าหลินหุ้ยจะออกลูกเมื่อไหร่ แต่ที่สวนสัตว์ไทเปของไต้หวัน แม้จะมีแพนด้าตัวแรกที่เกิดไต้หวันมานานแล้ว แต่วันนี้จะเป็นวันแรกที่เปิดให้คนทั่วไปได้ชมครับ ลูกแพนด้าน้อยหยวนใจเกิดเมื่อ 6 เดือนที่แล้ว ก่อนที่จะมีการเปิดตัวสู่สาธารณชนครั้งแรกในวันนี้ ทางสวนสัตว์ได้อนุญาตให้สื่อมวลชนเยี่ยมชมก่อนใคร โดยลูกแพนด้าหยวนใจออกมาเล่นด้วยประมาณ 20 นาที ก่อนที่จะเพลียและง่วงนอนหลับไป ตั๋วเข้าชมแบบเป็นกลุ่มสำหรับ 10 วันแรกได้ขายหมดแล้วทั้งหมด 5,000 ใบ แต่ตั๋วแบบบุคคลยังมีอยู่ สวนสัตว์จะเปิดให้ผู้เข้าชมแพนด้า 400 คนทุกๆ 10 นาที และจะจำกัดจำนวนคนเข้าชมไม่เกิน 20,000 คนต่อวัน การปรากฏตัวครั้งแรกของลูกแพนด้าหยวนใจ ถือว่าส่งผลดีต่อเศรษฐกิจของกรุงไทเป คาดว่าการเปิดตัวหยวนใจ น่าจะทำให้มีเงินสะพัดประมาณ 514 ล้านบาท มีการออกใบอนุญาตให้ผลิตภัณฑ์กว่า 30 ชนิด ที่ออกแบบให้มีความคล้ายคลึงกับลูกแพนด้าหยวนใจ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดของเล่น หรือเคสใส่ iPad ความคลั่งไคล้แพนด้าที่ไต้หวันได้เริ่มขึ้นหลังจากลูกน้อยหยวนใจ เกิดขึ้นเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว จากการผสมเทียมระหว่างพ่อทวนถวนและแม่ยุนหยวน หลังจากทั้งคู่ล้มเหลวในการผสมพันธุ์ตามธรรมชาติ นับถอยหลัง 724 วันสู่ AEC วันนี้ ไปดูการจัดอันดับประเทศที่มีนวัตกรรมล้ำหน้า ซึ่งคงเดาได้ไม่ยากว่าในอาเซียนจะมีชาติใด ติดตามจากกูรูอาเซียนครับ
สวัสดีครับ จากการจัดอันดับ 100 เมืองที่มีความล้ำหน้าทางนวัตกรรมมากที่สุดในโลก พบว่าสิงคโปร์นำหน้าชาติอื่นๆในอาเซียน โดยติดอยู่ในอันดับที่ 30 ด้วยคะแนน 51 แต้ม รองลงมาคือกรุงกัวลาลัมเปอร์ ซึ่งอยู่ในอันดับที่ 66 ด้วยคะแนน 47 แต้ม อันดับ 3 คือกรุงเทพอยู่ในอันดับที่ 97 ด้วยคะแนน 46 แต้มครับ พรุ่งนี้มาติดตามกันต่อนะครับ
มีบางคนบอกว่าเมืองบางเมืองน่าไปเที่ยวแต่ไม่น่าอยู่ แต่สำหรับสิงคโปร์แล้ว รัฐบาลตั้งเป้าชัดเจนว่าจะต้องเป็นเมืองที่น่าอยู่ที่สุดในเอเชีย สวัสดีครับ
เพื่อคนไทยเข้าใจเอเชีย
สวัสดีครับ นี่คือทีวี 360 องศาเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับ วันนี้เราจะมาติดตามประเด็นที่เกี่ยวกับหมอกที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ครับ หน้าหนาวหนีไม่พ้นแน่ครับกับการเกิดหมอก หมอกตามป่าเขาอาจเป็นหมอกสะอาดที่สวยงาม แต่หมอกที่อยู่ตามเมืองใหญ่ๆอย่างกรุงเทพมหานครจะสวยงามหรือแฝงอันตรายตามพาดหัวข่าวของทีวี 360 องศาเรามาดูกันนะครับ นี่คือลักษณะของหมอกที่ปกคลุมกรุงเทพมหานครมาหลายสัปดาห์แล้วครับ ภาพจากกล้อง tower cam อาคารมาลีนนท์ถนนพระราม 4 นะครับ ตอนเช้าเป็นหมอกบาง แต่พอช่วงบ่าย หรือเวลานี้เป็นต้นไปนะครับ หมอกจะปกคลุมหนามากเลยครับทำให้ต้องตั้งคำถามกับหมอกสีขาวปนเทาของกรุงเทพก็เพราะว่าหมอกคือไอ้น้ำสามารถรวมตัวกับฝุ่นละอองและมลพิษในอากาศที่เกิดจากกิจกรรมต่างๆในกรุงเทพและปริมณฑลได้นะครับในยามที่ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนลงมานะครับความหนาวเย็นจะทำให้ไอน้ำในอากาศควบแน่นเป็นหมอกครับและเนื่องจากว่าในอากาศกรุงเทพนั้นไม่ได้มีแต่ไอน้ำอย่างเดียวมลสารในอากาศจึงรวมตัวกับไอน้ำกลายเป็นหมอกมลพิษหรือสมอกสะสมในท้องฟ้าได้ครับนายวิเชียรจุงรุ่งเรืองอธิบดีกรมควบคุมมลพิษบอกว่าบริเวณที่อันตรายสุดก็คือบริเวณที่มีค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กเกินมาตรฐานซึ่งวันนี้ครับในกรุงเทพก็ได้แก่บริเวณริมถนนพระราม 4 เขตปทุมวันริมถนนดินแดงเขตดินแดงนะครับและพื้นที่เขตวังทองหลังขณะที่ตามปริมณฑลวันนี้ครับจะอยู่ในบริเวณบางกรวยจังหวัดนนทบุรีและบางโปรงอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการครับแต่อธิบดีกรมควบคุมมลพิษบอกว่าแม้หมอกมลพิษจะเกิดในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลแล้วแต่ก็ยังไม่อยู่ในระดับที่เป็นอันตรายมากแบบที่เกิดขึ้นในประเทศจีนนะครับนายสุรพงษ์สารปะโฆษกกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าหมอกมลพิษกรุงเทพจะน่าเป็นห่วงตั้งแต่หลังเที่ยงเป็นต้นไปครับเพราะว่าควันพิษจะเกิดขึ้นมากมายขณะที่ช่วงเย็นอากาศจะเย็นลงและหนักครับจะยิ่งไปกดทับให้มลพิษในอากาศระบายออกไปไหนไม่ได้คำแนะนำก็คือให้สวมหน้ากากอนามัยเวลาอยู่กลางแจ้งโดยเฉพาะในบริเวณที่มีการจราจรติดขัดหรือการเผานะครับโดยหมอกมลพิษจะสะสมและวนอยู่อย่างนี้ทั้งวันจนกว่าจะหมดหน้าหนาวทราบข้อมูลแล้วคนกรุงเทพก็ปกป้องตัวเองจากหมอกมลพิษด้วยนะครับ ตอนนี้เราจะมาดูกันต่อกับลักษณะอากาศของไทยวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้อากาศทั่วไทยก็ยังคงจะอุ่นขึ้นอีก 1-2 องศานะครับเหนืออีสานเช้าพรุ่งนี้จะอากาศเย็นพอๆกันนะครับต่ำสุด 16-21 องศาส่วนกรุงเทพเย็นน้อยลงครับ 23-24 องศาระวังอากาศอุ่นขึ้นจะมีหมอกหนาในหลายพื้นที่อีกหลายวันนะครับสำหรับช่วงที่ทั่วไทยจะกลับไปหนาวเย็นใหม่อีกครั้งก็คือ 9-11 มกราคมรอคอยกันหน่อยนะครับแต่ภาคใต้ช่วงนี้ฝนลดลงนะครับถึงวันพุธเลยครับแต่คลื่นลมอ่าวไทยจะกลับมาโดยเฉพาะตอนล่างนะครับจะกลับมาแรงขึ้นคลื่นสูง 2-3 เมตรตั้งแต่ศุกร์เสาร์นี้เช่นกันครับปิดท้ายนะครับขอแนะนำคอลัมน์ Around the World ครับในนิตยสารทีวี360องศา On Magazine ฉบับที่ 12 มีรวมภัยพิบัติปีที่แล้วนะครับให้คุณผู้ชมได้เรียนรู้เพื่อปรับตัวอยู่ร่วมกับความเปลี่ยนแปลงดาวน์โหลดฟรีที่ tv360w3.com หรือรับฟรีได้ที่ตามสถานที่ต่างๆที่เห็นอยู่นะครับ เราจะกลับมาตามกันต่อในช่วงของเรื่องเด่นเย็นนี้เลยนะครับเพราะนี่คือทีวี300องศาสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน